โรงแรมดีวารีจอมเทียนบีชพัทยา เป็นโรงแรมขนาดใหญ่ระดับ สี่ ดาว ตั้งอยู่บนถนนเลียบหาดจอมเทียน ระหว่างซอย สิบสาม กับ สิบสี่ ด้วยความสูง สามสิบแปด ชั้น มีห้องพัก ห้าร้อย ห้อง ทุกห้องเป็นห้องแบบซีวิว และมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นห้องออกกำลังกาย สระว่ายน้ำ สปา และรวมถึงห้องอาหารถึง ห้า ห้อง ร้านอาหารดีบีช ร้านอาหารยามค่ำคืนพร้อมดนตรีสดให้ฟังกันแบบชิลๆ ร้านอาหารญี่ปุ่นดาเระ ร้านกุสโต้คาเฟ่ เป็นร้านคาเฟ่ที่ได้นำเมล็ดกาแฟส่งตรงมาจากประเทศอิตาลี ดี ไอ บี สกายบาร์ เป็นสกายบาร์ซึ่งตั้งอยู่ชั้น สามสิบแปด ด้วยบรรยากาศสุดสบาย พร้อมชมวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศา มีบริการทั้งอาหารและบาร์ การ์เด้นคาเฟ่ จะเป็นห้องอาหารภายในโรงแรม มีบริการอาหารเช้า กลางวัน และตอนเย็น รวมถึงอาหารบุฟเฟ่ต์ ผู้จัดการห้องอาหาร Restaurant Manager ทำหน้าที่ดูแลรับผิดชอบห้องอาหารในทุกเรื่อง วางกำหนดการมาตรฐานของการบริการ วางแผนตารางเวลาและการทำงานของพนักงานฝึกสอน หัวหน้าพนักงานเสิร์ฟ เป็นตำแหน่งรองผู้จัดการห้องอาหาร ถ้าเป็นห้องอาหารขนาดเล็กก็จะเป็นผู้ที่ดูแลห้องอาหารทั้งหมด ในกรณีที่เป็นห้องอาหารขนาดใหญ่ จะมีหัวหน้าหลายคน โดยคนหนึ่งจะดูแล สามถึงสี่ station เป็นเขตบริการหรือเขตที่ต้องรับผิดชอบ พนักงานเก็บเงินหรือแคชเชียร์ มีหน้าที่ในการออกใบเสร็จและเก็บเงิน พนักงานประจำบาร์ขายเหล้าหรือบาร์เทนเดอร์ ต้องมีความชำนาญ ความรู้เกี่ยวกับการผสมสุราต่างๆ โดยต้องอาศัยการฝึกฝนและประสบการณ์ เช่น ต้องรู้วิธีการรินเบียร์โดยไม่ให้มีฟองมาก รวมถึงจำราคาและจำนวนของเครื่องดื่มต่างๆ ที่ลูกค้าสั่งได้ด้วย การต้อนรับ การต้อนรับเป็นการสร้างความรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย ไว้วางใจ เมื่อลูกค้าเข้ามายังร้าน พนักงานบริการตำแหน่งโฮสเตสจะต้องต้อนรับและเชิญมานั่งในโต๊ะอาหาร และพนักงานบริการอื่นจะต้องกล่าวต้อนรับและยิ้มต้อนรับด้วยไมตรีจิต การจดคำสั่งรายการอาหาร พนักงานบริการไม่ควรจดลงในสมุดสั่งอาหารทันที ควรจดลงในด้านหลังของหน้าสมุดก่อน เพื่อป้องกันความผิดพลาดและมีการเปลี่ยนแปลงรายการอาหารที่เกิดขึ้นได้ และต้องทวนรายการอาหารทุกครั้ง การเสิร์ฟอาหาร เมื่อพนักงานเสิร์ฟรับอาหารมาจะต้องตรวจสอบดูความเรียบร้อยและความสะอาดของอาหาร ก่อนที่จะนำไปเสิร์ฟ การส่งลูกค้า เมื่อเช็คบิลเก็บเงินเรียบร้อยแล้ว กล่าวขอบคุณและชักชวนให้ลูกค้ากลับมาอีก ด้วยท่าทางที่สุภาพอ่อนน้อมยิ้มแย้มแจ่มใส โรงแรมดีวารียินดีให้บริการลูกค้าทุกท่าน